เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ คุณกำลังพบกับขอแรงแรง Channel by NRS Gamer ครับผม วันนี้มาอยู่ในเกม FIFA online 4 โหมดที่เพิ่งอัพเข้ามาก็คือ Ranking Manager ยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้โหมดนี้มันจะสนุกเหมือนตอน FIFA online 3 หรือเปล่า มาเดี๋ยวดูกัน รายละเอียดรางวัลอยู่อมาทัวร์3นะครับ เดี๋ยวกดเลย Ranking Manager แผนผมใช้ 4-3-3 แล้วกันทีมผมก็คือเพิ่งเล่นเลยนะ นักเตะแต่ละคนนี่คือแบบบางคนยังไม่มีมูลค่าด้วยซ้ำครับ ไอ้พวกนี้ก็มีเปิดมาได้แล้วก็โค้ชก็ใช้เป็นเจอเก้งครับครับผม เจอเก้งครับครับผมแหมเจอเก้งคอปโอเค มูลค่าทีม 1,000 ไม่ใช่ 1,000 ดิ 1,762,600 BP ถ้วนครับผมป่ะ กดกันเลย next โอ้โห เจอมาทัวร์2เขาแพ้มาแล้ว1เกม ผมก็ไม่รู้เลยนะว่านักเตะตัวไหนมันเก่งหรือว่าไม่เก่งใน manager เนี่ย เพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่น FIFA 4 ผมเพิ่งมาเล่นทีมนู้นนี่ตัวผู้เล่นค่อนข้างน่ากลัวจังวะ ค่อนข้างจะดีกว่าครับ นำทุกท่านเข้ามาสู่สนาม
สวัสดีครับทุกท่าน เรานำทุกท่านมาที่โรงละครแห่งความฝันครับสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด
โอ้โหมาโอลด์แทรฟฟอร์ดได้ยังไงครับผม
รังเหย้าของทีมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันครับท่ามกลางบรรยากาศที่อบอุ่นเหลือเกินนะครับคุณอดิศรพึ่งยาพร้อมด้วยผมสาธิตเกลือกุลครับพร้อมแล้วที่จะทำหน้าที่
นี่คือแท็กติก วิเคราะห์การแข่งขัน แท็กติกนักเตะ
เมสซี่
แท็กติกทีม
ป็อกบา
โอเคครับผม ตอนนี้
เขาพาบอลขยับขึ้น และก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
มีโอกาสโดนส่องก่อนนะ คาริอุสโยนลูกนี้ขึ้นมา โอ้โห ฮิกุอินมงได้ครับ เวรอนกระชาก โอ้โห ล็อกกลับ เวรอนส่งกลับมา
เรนาโต
อากุสโตให้เวรอนให้
ออกุสโต ซาดิโอ มาเน่
นะมาเน่มาแฮนเดอร์สันตรงกลางมีครับ มีเพื่อน
ลูกนี้
ฮิกุอินยิงติดเวรอน
จังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
โอ้พลิกตัวยิงแล้วฮิกุอินได้บอลอีกครั้งหรือเปล่า
ต่อไปครับ
แฮนเดอร์สันเข้าสกัด โอ้โห สกัดหนักจังวะ โอ้โห จอยแฮนเดอร์สันครับ มิดฟิลด์ตัวรับผม แฮนโด แท็กติกเขาปรับกันยังไงวะเนี่ย <laughs> ยังไม่รู้เลยว่าแท็กติกเขาปรับกันยังไง นี่คืออะไร อ๋อ นี่คือเปลี่ยนตัวครับผม
คริสเตียโนโรนัลโด พ็อกบา
นี่ก็เป็นแท็กติกของผมนะ พับลง โอเคครับ แฮนเดอร์สันสกัดบอลได้ เอ้า โดนสกัดได้เหมือนกันครับ นาธานิเอล คลาย เข้าสกัดดิเพื่อน <laughs> แท็กติกของผมแม่งทุกอย่างหนึ่งหมดแต่ความเร็วเกม
เซคิโอ อาเกโร
50 แต่เกมรับไม่หนึ่งและยิงไกลครับจังหวะนี้โอ้โหโรนัลโดครับ
แล้วเขาก็ยิงเลยครับ เขายิงลูกนี้ได้เฉียบขาดจริงๆครับแต่บอลมันหลุดออกนอกกรอบไปครับ
ยิงและยิงออกไปเฉยฮะ จังหวะนี้โรนัลโดปั่นด้วยซ้าย ปั่นหรือเปล่า โอ้โห ข้ามคานออกไป ห่างพอสมควรครับ มาโรนัลโด โรนัลโดเครียดเลยครับ คาริอุสจะเปิดลูกนี้ครับ อ้าว เล่นสั้นๆครับ ฟานไดร
คลาย
นาธานิเอล คลาย อากุสโตทำชิ่งกันครับตรงกลาง
บอลกันอยู่ใกล้ๆนะครับ
มี ซาร่าอยู่ริมเส้น
โมฮัมเหม็ดซาลาห์
ซาร่าคืนมาตรงกลาง
จอร์แดนเฮนเดอร์สัน
แฮนเดอร์สัน ซาร่า คืนมาแฮนเดอร์สันอีกครั้งหนึ่งทำชิ่งกันง่ายๆครับ ลิเวอร์พูลตอนนี้แฮนเดอร์สันยังพาบอลไปเอง แฮนเดอร์สันไปสุดแล้ว
อ่านเกมได้เยี่ยมครับเข้าไปสกัดได้ถูกจังหวะเวลาเลยครับ
สุดมุม
พ็อกบา
เอาละครับผมจังหวะโดนสวนกลับ แฮนเดอร์สันกลับมาสไลด์เอาไว้ได้ ผมว่ากับ ไอตัวมิดฟิลด์ตัวรับผมนี่มีสิทธิ์ที่จะโดน ใบเหลืองใบแดงสูงมากครับ
ซาดิโอมาเน่
มาเน่มีพื้นที่ให้เล่นเยอะมากครับ เอ้า มีพื้นที่ให้เล่นเยอะมากครับ เอ้า
พยายามครองบอลแล้วก็เลี้ยงบอลไปให้ได้ดีกว่านี้ครับ
โอ้ใช่ครับต้องเลี้ยงบอลมาให้ดีกว่านี้นะ ซาดิโอมาเน
คริสเตีย่โนโรนัลโด
โรนัลโด
ลิโอเนลเมสซี่
เมสซี่ให้มาตรงกลาง
เบล
จังหวะถูกบุกครับ แกเรตเบลไหลโล่งๆเลยครับ จังหวะนี้ ยิงหือติดเซฟ
เซฟได้ไม่น่าเชื่อครับ
ไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับผม โอ้โห ตอนนี้ลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายถูกครองเกมบุกอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับ นักเตะลิเวอร์พูลก็บอกว่าค่อนข้างเสียเปรียบมากๆนะฮะ
พ็อกบา
เดี๋ยวผมอาจจะเปลี่ยนกองกลางลงมานาทีที่สัก
มาครับต้องมีเพื่อนเข้าไปช่วยแล้ว
60-70 เพราะกองกลางผมแม่งไม่อึดเลย โอเคครับผม ตอนนี้ลิเวอร์พูลยังครอง โซนของพวกเขาอยู่ครับ ยังไม่ผีผามเข้าไป
โมฮัมเหม็ดซาลาห์
เอาละครับ ฮิกุอินจังหวะสวนกลับครับ ฮิกุอินจ่าย
แล้วพวกเขาตัดบอลจากกลางสนามไปได้ครับ
โอ้เล่นเหมือนไม่ค่อยได้ซ้อมกันมาครับผม โอ้โห นี่เป็นเกมแรกของเขาด้วยนะสำหรับลิเวอร์พูล
เมสซี่
เอาละจังหวะโดนสวนอีกแล้วนาธานียลคลายจะเอาอยู่หรือเปล่าครับแบ็คของเราโอ้แบ็คขวาของเรา ฮิโกอินลงมาช่วยเกมรับ
บอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย
เอาไปฟาวหน้ากรอบเขตโทษครับ โอ้โหจังหวะนี้ มีสิทธิ์โดนฟรีคิก โรนัลโด ตั้งกำแพงกันใหญ่แล้วลิเวอร์พูลตอนนี้ นี่เป็นเกมแรกในโหมด manager นะแต่ผมมาลอง เล่นดู ไม่ได้ปรับยังไม่ได้ปรับอะไรเลยครับผม เอาละเป็นฟรีคิก ของเซอร์โยเกโรครับผม กุนจะยิงหรือว่าจะจ่ายจังหวะนี้ต้องยิงแล้วล่ะ ยิง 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 โอเคกรรมการ เป่าแล้วครับผม ยิง
ลองใจกันให้ตัวขึ้นมาแล้วก็ขวางลูกนี้ไว้ได้ครับ
ติดกำแพงฮะ โอ้โห กุนอาเกโร่ ยิงจังหวะนี้ติดใคร ติดหน้าฮิโกอินเพื่อนบอกเยี่ยม จอร์ดี้อัลบ้าบอกเยี่ยมเลยฮิโกอิน กุนอาเกโร่ครับเอาบอลมาตั้งโอ้โหกุนนี่เป็นทุกอย่างของทีมนู้นจริงๆครับ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ทำทุกอย่างเลยเอาเปิดลูกเตะมุมเข้ามาลูกนี้โอ้โหไม่มีใครขึ้นหนึ่งละคนครับลามอสประกบอยู่
เกี่ยวบอลกลับเข้ามาเล่นในสนามไม่สำเร็จนะครับลูกออกไปก่อนแล้วครับก็จะเป็นลูกทุ่มครับ
แต่ลามอสเองก็หม่ง โดนลามอสนี่หว่า จังหวะนี้เซอร์คิโอลามอสครับดันอยู่
เมสซี่
เดี๋ยวเมสซี่ให้ง่ายๆมาตรงกลาง รามอสต้องพยายามบล็อกให้อยู่เอาครับเอาได้ครับ
โอ้เข้าสกัดได้เยี่ยมนะครับไม่ฟาวล์ครับหยุดเกมรุกฝั่งตรงข้ามไว้ได้เลย
ลามอส มาเน่ มาเน่จับบอลแรงไปหน่อยครับโดนปั๊มเอาบอลไปได้ฮะ
จอร์ดี้อัลบา
จอร์ดี้อัลบ้า ผมไม่เห็นชื่อของทีมนู้นขึ้นน่าจะตาต่อไปผมต้องไปปรับให้มันชื่อขึ้นแล้วจะได้รู้ว่าใครเป็นใครโอ้โหนี่ครับแกเรตเบลครับ <laughs> บอกอายุด้วยนะ26สูง185บ้าไปแล้วโอเค เปิดลูกเตะมุมมาอีกครั้งหนึ่ง
เฟร์นันโด เอโร
โอ้โหเอโร่มง
โอ้โหเป็นการเซฟที่สุดยอดของยอดนายทวารจริงๆครับ
ครึ่งแรกหมดไปเรียบร้อยแล้วครับ 45 นาทีครับโอ้โหทดเวลาบาดเจ็บ2 นาที
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดครึ่งแรกครับต้องบอกว่าเป็นเกมที่สนุกสูสีนะครับและยังดูลำบาก
เดี๋ยวมาดูเกมต่อในครึ่งหลังครับแหมลิเวอร์พูลในครึ่งแรกนั้น
นำทุกท่านกลับมาลุ้นเกมกันต่อนะครับกลับมาที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับเกมในครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วครับ
โอเคครับผม
เรนาโต
เดี๋ยวลิเวอร์พูลจะต้อง
ออกุสโต
ปรับอะไรดีครับผม
โมฮัมเหม็ด ซาลาห์
เดี๋ยวเราปรับ ส่งบอล เดี๋ยวเราปรับการเข้าทำขึ้นมาสัก25ครับ ผิดอีกแล้ว โอเค
เรนาโต ออกุสโต
และลูกนี้ยิงเลยครับ
อันนี้คือ ปรับไปแล้วนี่คือมันใช้หรือยังเนี่ย
ที่ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะถึงบอลกันให้ได้เลยครับ
<laughs> มันใช้หรือยังเนี่ย
เลโอเนล เมสซี่
ผมคิดว่าปรับแล้วก็คงใช้เลยอ่ะ มา เดี๋ยวมาดูกันต่อครับผม เกม
เฮนเดอร์สัน
จอร์แดน เฮนเดอร์สัน อากุสโต โอ้โห ล็อกอยู่ตรงกลางครับ เพื่อน โล่งกันทุกคนเลยครับ ทีมนู้นก็ไม่ได้ผีผามเข้ามาไล่บอลครับ
โมฮัมเหม็ดซาลาห์
คลายเติมไปแล้ว แต่เพื่อนไม่ให้ครับ เวรอน ให้มาอากุสโต
เรนาโตออกุสโต
อากุสโตยังมีพื้นที่ให้โอ้โหแล้วให้มาแบบ
วันนี้ครับ สามารถที่จะตัดบอลไปได้นะครับโอ้โห
มาเน่ไปอยู่ในตำแหน่งที่แบบยังให้ไม่ได้ แต่ว่าอากุโซจ่ายเข้าไปก็ติดเลยครับ
ลูกนี้หลุดไปได้นี่มีโอกาสลุ้นประตูทันที
เวรอนพยายามลงมาช่วยเกมรับ
เบล
ตอนนี้ถูกบุกมาแล้วฮะ ลิเวอร์พูล
โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้ามได้แต่งงไปตามๆกันเลยครับ
เอาแล้วครับจังหวะสวนกลับครับผม ซาร่าให้มา
แฟร์ตองเกน
ให้ไม่ดีครับ
กาเรตเบล
เดี๋ยวเราปรับความเร็วเกมขึ้นมาหน่อยครับ
เรนาโต ออกุสโต
เวลอน โอ้โห โยนลูกนี้ ซาร่าน่าจะถึงครับ ถึงไหม ถึงไหม ไม่ถึงครับโอ้โห
นี่เป็นลูกตั้งเตะออกมา
บอลมันลึกไป การ์เรตเบลครับ จะถูกเปลี่ยนออกหรือเปล่าครับ เอานักเตะที่โดดเด่นนะ ไม่ถูกเปลี่ยนนะ ผมมั่วนี่หว่า โอเคฮะ ตอนนี้เบลเด่นมากนะ ทีมนู้นครับ โดนถูกเรียกชื่อบ่อยมากนะในสนาม
เขาทำชิ่งกันอยู่ครับ
ทำชิ่งมาลิเวอร์พูลยังพยายามจะ
เบล
เอ้า การ์เรตเบลเตะวืด
พยายามพาบอลเก็บขึ้นไปครับเอาละครับต้องเผชิญหน้าฝั่งตรงข้ามแล้วครับ
เบล
การ์เรตเบล ตอกส้นมา
บอลออกข้างไปอีกครั้งครับ
กุนาเกโร่ ตรงกลางว่างเยอะเลยครับ
เมสซี่
กองกลางผม กองกลางตัวรงตัวรับผมหายไปแล้ว แล้วจังหวะนี้ต้องยิงแล้วเรียบร้อยไหมโอ้โห
เขา แล้วก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
คาริอุสเซฟได้ยังไงครับจังหวะนี้ โอ้มาดูครับ จังหวะ replay แล้วยิง อ๋อ มันยิงไม่ห่างตัว โอ้ คาริอุสยืนตรงมุมพอดีครับ แม่เสาแรกครับ โอ้โห เจ้าตัวก็สะใจกันใหญ่เลย <laughs> สะใจครับผม สะใจ จังหวะเตะมุมจังหวะนี้ครับ ผู้ตัดสินเป่า แล้ว
จังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห
โอ้โห เกือบโดนครับ โอ้โห เสียดายแทนจริงๆ น่าจะเป็นจานเฟอร์ทองเกนหรือเปล่าครับ โอ้โห เฟอร์ทองเกน เป็นการ half volley โอ้โห การ์เรตเบลแบบ มอง <laughs> แล้วเป็นลูกตั้งเตะของคาริอุสครับ เดี๋ยวปรับตัวกันก่อนดีกว่าครับ เราเจมส์มิลเนอร์ อารอนแรมซี่ โหจะเปลี่ยนเวลอนออกก็แบบ มันจำเป็นครับ
ซาดิโอ มาเน่
โอเคครับเปลี่ยน3ตัวเลยครับลิเวอร์พูล
โมฮัมเหม็ด ซาลาห์
โมฮัมเหม็ดซาร่านาธานิเอลคลายนาธานิ
คลาย
เอาละครับเข้าไปในแดนอันตรายแล้วก็เปิดลูกนี้
เอลคลายให้โอ้มันให้อย่างนี้ฮิโกอิน
แต่เขาก็ยิงเลยครับ
คืนมาซาร่ายิงติดโอ้โห
เป็นลูกทุ่มของพวกเขานะครับแล้วก็ต้องพยายามทำให้เร็วที่สุดแล้วครับ
ยิงติดบล็อกกองหลังครับ ฮิกวินถูกเปลี่ยนออกครับพร้อมกับเวลอนแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันครับนักเตะที่ลงมาแต่ละคน status น้อยมากแต่ว่าก็ต้องลงครับ
ทีมตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วนะครับ ดูครับว่าใครจะออกแล้วใครจะลงไปแทนครับ
นี่ครับเวลอนนี่ก็เป็นทุกอย่างของทีมตอนนี้ครับ อารอนแรมซี่ครับผม โอ้โหหน้าหล่อวิ่งมาเลยเบอร์17ครับผมยังไม่ได้ปรับวงปรับเบอร์อะไรเลยนะ โอ้โหมาแล้วครับแรมซี่กองกลางความหวังใหม่ของทีมเรา
โมฮัมเหม็ด ซาลาห์
นาธานิเอลคลายยังบังอยู่บังได้อยู่ครับคลายไปได้เฉยครับโอ้โหนาธานิเอลคลายยังขืนอยู่แล้วให้มาตรงกลางมิลเนอร์ไหล
เจมส์มิลเนอร์
ผู้รักษาประตูออกไปถึงบอลครับแล้ว
ไหลไม่ตรงเพื่อนครับซาร่าพยายามจะพลิกเล่นลามอสหม่งบอลได้ตรงนี้แล้วโดนทำฟาวล์จากด้านหลังครับ
ได้ดีครับ
เซอร์จิโอลามอส กุนนาเกโร่ครับเข้ามาปะทะรามอส แล้วมิลเนอร์ครับจะเป็นคน เปิดลูกฟรีคิก
เรนาโต ออกุสโต
นาธานิเอลคลาย
แรมซี่
แรมซี่คลายไปแล้วครับโอ้โหแต่ให้ไม่ได้แรมซี่ยังคลองบอลอยู่แรมซี่พยายามคลองบอล
อารอนแรมซี่ครับรอให้เพื่อนเข้ามาช่วย
ให้มาบูสเกต
เรนาโต ออกุสโต
เอาอากุสโต <laughs> บูสเกตไม่มีนะทีมผม
เจมส์ มิลเนอร์
โอเคครับผมเจมิลเนอร์ยังวนอยู่เจมิลเนอร์พยายาม
แรมซี่
หาพื้นที่เอาครับแรมซี่ไหลต่อคลาย
คลาย
พวกเขายังต้องพยายามทำงานหนักต่อไปนะครับแล้วก็ต้องหาโอกาสที่จะเปิดเกมขึ้นไป
แรมซี่ โมฮัมเหม็ดซาร่า จะทำยังไงซาร่าหมุนโอ้โหซาร่าเล่นยากครับ จังหวะเข้าทำ แล้วหมดเวลา90นาทีครับ โอ้เป็น90นาทีที่ยิงกันไม่ได้เลยครับจบไป90นาที0-0ครับผม งงว่ามาที่โอลด์แทรฟฟอร์ด หรือว่ามันเลือกสนามได้แต่ผมเลือกไม่เป็นครับแหมมาที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะเราไม่ได้ไปเล่นกันที่แอนฟิลด์อะไรเลยครับ ตอนนี้ก็ ก็จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมลิเวอร์พูลโอกาสยิง 3 ยิงเข้ากรอบ 2 ครับ ส่งบอลสำเร็จ 92% ของบอล 50% สถิติทีมนู้นเหนือกว่าเราทุกอย่างเลยครับ แรมซี่ลงไปก็เพิ่มเวลครับ เพิ่งได้มาเมื่อกี้ฮะ เรียบร้อย จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม แม่ สำหรับเกมแรกของเรา ก็ นี่เป็น ranking match เกมแรกนะ ของขอแรงแรง Channel ของเรา ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ขอแรงแรง Channel ของผมด้วยนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้ะ